สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้า Merry Christmas ค่ะ จะปีใหม่แล้ว ตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมเพื่อที่วันนี้จะเด็ดดอกไม้ขายนะคะ เป็นดอกไม้อะไรนะ ดอกสต็อก แล้วก็จะขายเวลาปีใหม่ค่ะ อันนี้ทางนี้เป็นสีม่วงค่ะ ตรงนี้ทางนี้เป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นสีแดงค่ะ ทางนี้เยอะๆ อันนี้เป็นสีม่วงพุ่มใหญ่ๆนะคะ ที่เราเคยทำให้ดูว่าเราจะเด็ดยอดตรงกลางแล้วก็ให้เป็นพุ่มใหญ่ๆค่ะ วันที่ 25 วันคริสต์มาสค่ะ แต่ว่าเราจะขายปีใหม่นะคะ ดอกไม้สวนนี้เราจะเตรียมเพื่อที่ขายปีใหม่ เราขายไปมั่งแล้วล่ะนิดหน่อยยังไม่ถึง 10% นะคะ 2-3% เฉยๆเด็ด แต่ว่า วันนี้เราจะเริ่มเด็ดไปถึงวันที่29 หรือว่า 30 กับ 30 เราจะเด็ดถึงวันที่ 30 นะคะ ส่วนนี้เราเตรียมเพื่อที่จะขายปีใหม่ค่ะ อันนี้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสีม่วง ต้นใหญ่มากค่ะ ดูสิคะ หนึ่งต้นนะคะ หนึ่งต้นประมาณนี้ สวยค่ะ อันนี้เอาไว้เสียบวันปีใหม่นะคะ ต้นสีสวยมาก แล้วก็สวนนี้กำลังบานให้งามๆค่ะ วันนี้ลูกชายแล้วก็อนาคตลูกสะใภ้ก็จะมาช่วยค่ะวันนี้ มีโอกาสลูกชายมาช่วยแล้วก็ แฟนเขาจะมาช่วยดูสวนด้วย แล้วก็ช่วยเด็ดดอกไม้ด้วยนะคะ วันนี้ เราเตรียมตัวเพื่อที่จะปีใหม่แล้วค่ะ เด็ดดอกไม้เพื่อที่จะปีใหม่ทั้งรถเป็นออกเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูแล้วก็สีขาวค่ะ สวนนี้ประมาณ100 กว่าตารางวานะคะ ประมาณ100 กว่านิดหน่อย120หรือว่า130ไม่แน่ใจนะคะ เพราะเมล็ดเมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ2 เดือน3 เดือนที่แล้วพอเมล็ดนะคะ อันนี้ใช้เวลาประมาณอะไรนะคะ3 เดือนค่ะ ก็จะดอกก็จะบานให้นะคะ ช้าที่สุดแต่บ้างบางช่วงนี้อากาศจะหนาวแล้วก็จะช้าหน่อยนะคะ แต่ว่าช่วงอากาศร้อนจะประมาณ2 เดือนกว่านี้หน่อยก็จะมีดอกให้แล้วนะคะ และสายพันธุ์นี้เราเพาะอะไรนะเราเพาะเมล็ดเองค่ะ เราเพาะเมล็ดเองนะคะ ซื้อเมล็ดเข้ามาแต่ว่าเราเพาะเมล็ดเองเลยอะไรนะไม่จะไม่บานทีเดียวเหมือนกับเราซื้อ มาพันธุ์ ถ้าเราซื้อสายพันธุ์เขาจะบานให้พร้อมๆกันค่ะ แต่ถ้าเราเพาะเมล็ดเองเราไม่ได้เลือกต้นเล็กต้นใหญ่แล้วต้นเล็กต้นใหญ่เราจะปลูกผสมกัน แล้วก็จะบานไม่เท่ากันนะคะ จะบานมั่งยังตูมมั่ง แต่ก็ดีสำหรับ ที่เราไม่อยากจะเด็ดทีเดียว แต่ถ้าเราอยากจะเด็ดทีเดียวเราต้องการเลือกสายพันธุ์ว่าเอาต้น โตคล้ายๆกันนะคะ สายพันธุ์เมล็ดนี้ไม่ใช่ราคาแพงๆค่ะ แต่ถ้าเราซื้อต้นเขาที่เขาเพาะให้ จะประมาณ ต้นหนึ่งก็คิดว่า10 บาทหรือว่า7 บาทกุไรนะคะแล้วแต่สายพันธุ์เหมือนกันค่ะ บางทีถ้าเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆก็จะแพงหน่อยแต่ถ้าเป็นสายพันธุ์เก่าหน่อยก็จะถูกนะคะประมาณ5 บาท7 บาทแพงที่สุดก็10 บาทค่ะต่อต้นนะคะ ตอนนี้สวนเรากำลังบานค่ะกึ่งข้างในนี่ จะอ่อนแดดหน่อยนะคะแล้วก็จะบานช้า ถ้าเป็นบ้านเราคิดว่าบานได้ง่ายเพราะว่าบ้านเราไม่ หนาวแล้วก็ไม่แดดค่ะแต่ก็มีโอกาสต้นเล็กนะคะถ้าไม่หนาวแต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่ญี่ปุ่นหนาวมาได้ จะ2 เดือนแล้วค่ะก็เลยทำให้อะไรนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็บานช้าหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศหนาว ตอนนี้แต่ว่าในสวนก็ไม่หนาวค่ะเราเปิดแอร์ร้อนให้ถ้าเราเปิดแอร์ร้อนก็จะใช้อุณหภูมิประมาณ7ถึง 7-8 องศาก็บานให้สวยๆค่ะแต่ถ้าร้อนจัดนี่จะบานให้ไม่สวยนะคะต้นจะเล็กแต่ดอกนี้เราจะให้หนาวหน่อยจะเป็นต้นใหญ่แล้วก็ดอกก็จะสวยค่ะ แต่ถ้าฤดูร้อนนี่ ดอกจะบานไวแล้วดอกก็จะต้นเล็กค่ะเลยต้องการให้หนาวหน่อยนะคะแล้วก็แมลงก็ชอบค่ะต้นสายพันธุ์นี้นะคะเลยอะไรนะถ้าหนาวแล้วก็แมลงจะน้อยเลยสบายกว่าที่เราจะให้อากาศร้อนนะคะ ต้นใหญ่ด้วยแล้วก็ ทนกับความหนาวค่ะดอกนี้แต่ถ้าเป็นบางวันน้ำแข็งมีน้ำแข็งเกาะนะญี่ปุ่นจะมีน้ำแข็งหรือว่าหิมะตก ใบจะเหมือนกับโดนลวกค่ะโดนเพราะว่าน้ำแข็งจะเกาะเราต้องการเปิดไฟฟ้าให้เพื่อที่ไม่ให้น้ำแข็งเกาะอะไรนะคะเกาะใบ เกาะใบแล้วก็จะทำให้ใบไม่สวยเวลาเราทำ อย่างนี้นะคะเรา จะทำให้สวยทั้งดอกแล้วก็ใบด้วยค่ะ ถ้าใบเสียหายก็จะดอกก็ จะขายไม่ได้ดีๆนะคะเราที่ญี่ปุ่น ต้องการสวยทั้งดอกแล้วก็ใบค่ะอันนี้เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะแล้วก็เวลาบานจะกีบพันหน่อยเป็นสองสายพันธุ์นะคะอันนี้สายพันธุ์กีบน้อยๆค่ะแต่ว่า จะไม่บานจะพันๆหน่อยอันนี้เป็นจีบ ซ้อนนะคะเป็นสอง ทุกสีจะมีสองอย่างนะคะ คล้ายๆตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่า Bunsom ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าถ้าเราซื้อเขานะบางทีเขาจะเลือกให้เรามีแต่ดอกกลีบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะถ้าเราซื้อสายพันธุ์เขาแต่ถ้าเราหว่านเองจะมีสายพันธุ์นี้เยอะเหมือนกันค่ะสายพันธุ์นี้จะราคาไม่ดีเท่าไหร่จะราคาถูกนะคะแต่ว่าสายพันธุ์นี้ราคาดีเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปีนี้บ้านเราก็โชคดีนะ หัวหอมก็ราคาดีๆ ดอกหอมก็ราคาดีๆพริกก็ราคาดีๆ ทุกๆคนคงโชคดีกับปีใหม่ปีนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงโชคดี มีอะไรนะคะ มีกำไรเยอะๆ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับเมืองไทยเรา อันนี้ดอกนี้เราเด็ดไม่หมดนะคะ เด็ดเป็นพุ่มไม่หมด เราจะเด็ดไปทิ้งอย่างนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วต้องเด็ดให้ดอกเล็กกว่านี้หน่อยนะคะ แล้วก็จะออกเป็นพุ่มมาอย่างนี้ ออกเป็นพุ่มใหญ่ ๆ นะคะ แต่ว่าสายพันธุ์นี้รู้สึกจะดอกเล็กนะคะ ดูสิ บางทีมันก็จะมีต้นอย่างนี้นะคะ ถ้ามันหนาวจัดหรือว่าอะไรนะลมร้อนจัดอย่างเงี้ยมันจะเน่าข้างล่างค่ะรากจะเน่าข้างล่าง แต่ว่าก็เป็นบางสายพันธุ์ค่ะ เป็นบางสายพันธุ์นะคะ บางสายพันธุ์ก็ทนค่ะ อย่างสีขาวนี่ไม่ค่อยมีนะคะ สีขาวสีชมพูสีม่วงไอ้สีชมพูสีแดงแล้วก็สีม่วงไม่ค่อยมีโรคค่ะ แต่ว่าสีขาวที่จะออกต้นเตี้ยแล้วก็จะมีอ่อนแอหน่อยนะคะ แล้วเป็นบางสายพันธุ์ค่ะ ไม่เหมือนกันทุกสายพันธุ์นะคะ แล้วแต่สายพันธุ์ ในสวนเรานี้ตอนนี้ กลางคืนนะคะ กลางคืน คิดว่า ถ้าไม่เปิดแอร์นะคะ ก็จะประมาณ3 องศาหรือว่า 5 องศาได้ค่ะ กลางคืน แต่ว่ากลางวันนี้ได้ค่ะ15 หรือว่า 18 องศาได้นะคะ ถ้ากลางวันนะ แต่ว่ากลางคืนไม่ได้ค่ะ กลางคืนมากที่สุดก็คิดว่า 5 องศาหรือว่า 7 องศา หรือว่า 3 องศาไม่แน่ไม่แน่นะคะ เพราะว่า ส่วนนี้ปกติ Bunsom ไม่ได้ใช้ อะไรนะ นาฬิกาวัดความเย็นความร้อน เลยเราจะมีสวนอะไรนะ automatic เกี่ยวกับ สวนจะเปิดเองเราตั้งอุณหภูมิ20 องศาแล้วก็สวนเราจะเปิดให้นะคะ ถ้าร้อนแต่คิดว่าตอนนี้ในสวนมากกว่า 20 องศา เพราะว่าฝั่งโน้นอะไรเปิดนิดหน่อย สวนข้างบนเราเปิดนิดหน่อยคิดว่ามากกว่า 20 องศานะคะ 21 หรือว่า 22 ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้า 20 องศาสวนเรา ก็ยังไม่ได้เปิด ถ้าคิดว่าจะเป็น20 อง 21 หรือว่า 22 องศา เพราะว่าสวนเราเปิดประมาณ 5 เซน 5 เซนหรือว่า 6 เซนกุไร ในสวนนี้นะคะ วันนี้มีปีนี้หลายเมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็อากาศอุ่นนิดหน่อย แต่เห็นเขาบอกว่าจะหนาววันที่ 26 พรุ่งนี้เหรอคะ จะเริ่มหนาววันที่ 26 จะหนาวแหละจะหนาวมาอีกแล้วค่ะ 2-3 วันที่แล้วก็หนาวค่ะ ลมแรงด้วย แล้วก็มีฝนตกเป็นลูกเห็บเหรอคะเป็นลูกเห็บตกเหมือนกันค่ะ ที่บ้าน Bunsom นะ แต่ว่าช่วงนี้หิมะยังไม่ตกนะคะ ที่บ้าน Bunsom หิมะยังอยู่ค่ะ แต่ว่าหนาวเฉยๆตกนิดหน่อย บางวันก็จะโปรยปลายนิดหน่อยยังไม่เยอะนะคะ ที่บ้าน Bunsom หิมะตกน้อยนะคะ แต่ว่าถ้าเข้าไปในภูเขาก็จะตกเยอะเหมือนกันค่ะ เพราะว่าบ้าน Bunsom ใกล้ๆฟูจิซังนะคะ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นั้น100 กว่ากิโลว่าใกล้ก็ไม่ใกล้หรอก ก็มองเห็นค่ะ หน้าบ้าน Bunsom มองเห็นฟูจิซังนะคะ เด็ดดอก เด็ดยังไม่หมดค่ะ บางดอกก็จะตัดไปด้วยแล้วก็เด็ดตรงกลางทิ้งแล้วเพื่อที่ให้เป็นพุ่มใหญ่ สวยเหมือนกันนะคะ ประมาณ เมตรกว่านะคะ ความสูง ดอกสีชมพูนี่ก็จะไม่สูงเท่าก็ คิดว่าเมตรนะเมตรนี้หน่อย ความสูง พอดีค่ะ แต่ว่าสีขาวนี่จะเตี้ยหน่อยนะคะ สีขาวจะเตี้ย เตี้ยกว่าทุกๆสี
黄色を始めてみたね。
ว่าสีอื่นก็ดีๆอยู่สีขาวจะไม่ดีไอจะเตี้ย โอ้ตอนนี้22 องศาเลยเหรอในสวนเรา โอ้ยไกล
うん。